สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งหลายทั้งไทยและลาวและต่างประเทศ มื้อนี้มนกะพามาเลาะเบิ่งข้าวนาเนาะ บรรยากาศฝนตกยิบๆ <laughs> ฝนตกปล่อยๆหน่อยนึงเนาะ มื้อนี้พายุเข้า ก็เลยมาเลาะเบิ่งข้าวนาเนาะว่าเป็นตาเกี่ยวหรือยัง ไปชมนำกันเลยเนาะ มันก็สิบ่ตัดต่อเด้ <laughs> สิกลับไปทางนั้นหน้ากล้องแล้วก็สิกางกันไปเลยบาดนี้ ตอนนี้กะฝนตกเนาะ <laughs> น้องหมาก็มานำฝนก็ตกหำบาดนี่ <laughs> โอ้ย <laughs> ฝนตกหำแล้วพี่น้องเอ๋ย ตอนลงมาฝนคือว่าฟ้ามืดซื่อๆ คือว่าบ่มีฝน <laughs> คือว่าบ่มีฝนก็เลยลงมา มาฮอดนาพอดีฝนตกบาดนี้ โอ้ย จะแม่นคักบ่พี่น้องเอ๋ย อันนี้ละแม่นข้าวนาของมนเนาะ โอ้ย ฝนตกหำแล้วบาดนี้ คิดว่าแม่นสิบ่ตกซั่นดอก ข้าวนากะใกล้จะเหลืองแล้วเนาะ ฟ้าก็เป็นมืดๆ เบิ่งบ่เห็นคักเนาะ <laughs> ไปเบิ่งไกลๆเนาะ ข้าวนาที่น้ำท่วมนั่นแหละ <laughs> น้ำท่วม หลังจากที่น้ำท่วมแห้งไปแล้ว มนก็พามาเลาะอัปเดตรอบนึงแล้วเนาะ ตอนนี้เพิ่นกะได้ออกฮวงแล้วบัดนี้ กะสิพอได้กินอยู่เนาะ แต่ว่าบ่งามปานใด มากับเพื่อนนี่แหละ ไปใสไปด้วย <laughs> ถอกบ่พร้อมกันเด้ อันนี้เลยแม่นยังเขียวอยู่ แต่ว่าย่านลุ่มพู้นลงไปพู้นเห็นบ่ ลงไปพู้นมันจะออกสีเหลืองๆหน่อยนึงแหละนี่ มันจะต่างกัน เข้าแนวเดียวอันกัน แนวเดียวกันเด้ แต่ว่าออกฮวงบ่พร้อมกัน มันเป็นเพราะน้ำท่วมนั่นบ่เนาะ น่าสิเกิดมาจากสาเหตุน้ำท่วมนั่นแหละ เพิ่นก็เลยถอกบ่พร้อมกัน ฝนก็อันเซาไปแล้วก็ตกใหม่ <laughs> ຝົນຕົກກໍມາເບິ່ງເນາະ ຢາກມາເບິ່ງວ່າ ຄືວ່າຂອງຜູ້ອື່ນຄືວ່າເປັນຕາກ່ຽວກັນເບິດແລ້ວຊີ້ນະ. ມັນກໍເລີຍຢາກມາເບິ່ງວ່າຂອງຕົວເອງເປັນຕາກ່ຽວຫຼືຍັງເນາະຫັ້ນນະ. ກະຖືວ່າຍັງເນາະ ເຂົ້າປົນໄດ໋ນີ້ເນາະ ເມັດອັນນ້ອຍໆ ປຸ່ມໆ ນີ້ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ນີ້ ມັນຈະເມັດຕ່າງກັນ ເຂົ້າອີ່ຫຍັງຫືມາປົນນີ້. ອັນໂຕເຂົ້າຈ້າວແທ້ກໍຈະເປັນເມັດຍາວໆ ອັນເຂົ້າປົນລະເປັນເມັດອັນປຸ່ມໆ ຄືເຂົ້າໄກ່ນ້ອຍນີ້ແຫຼະ <laughs> ບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົ້າຫຍັງປົນ. ແລ້ວຕົ້ນເພິ່ນກະສູງ ຮວງເພິ່ນກະໃຫຍ່ອີກພຸ້ນໃດ໋ ແຕ່ວ່າກະບໍ່ຮູ້ເນາະວ່າແມ່ນເຂົ້າຫຍັງ. <laughs> ຮວງເຂົ້ານານ້ຳຖ້ວມພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ. <laughs> ເພາະວ່າອັນຕົ້ນທີ່ເພິ່ນງາມນັ້ນນະ ນ້ຳຖ້ວມແລ້ວມັນເປື່ອຍ ເປື່ອຍຕາຍໄປເບິດແລ້ວເນາະ ກໍເລີຍເຫຼືອຕັ້ງແຕ່ຮວງລູກຂອງເພິ່ນຫັ້ນນະ ທີ່ແຕກອອກມາ ກໍເລີຍກະໄດ້ປະມານນີ້ແຫຼະ. <laughs> ລົມແຮງແລ້ວ ລົມກໍພັດມາແຮງ. ຮວງແມ່ຂອງເພິ່ນຫັ້ນ ອັນລຳແມ່ຂອງເພິ່ນຫັ້ນນ້ຳຖ້ວມໄປເບິດແລ້ວ ກໍເລີຍເຫຼືອຕັ້ງແຕ່ຮວງລູກ ກະໄດ້ພໍສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ ພໍໄດ້ອັນຄ່າແນວເຂົ້າປູກຄືນ ດີກວ່າບໍ່ໄດ້ເນາະ. <laughs> ຖ້ານ້ຳຖ້ວມບໍ່ແຕກກັບຄືນມານີ້ ແຮ່ງຊິເສຍຫາຍຫຼາຍເນາະ. ໄດ້ສ່ຳນີ້ກໍເອົາ ໄດ້ສ່ຳນີ້ກໍດີໃຈແລ້ວເນາະ ເຫຼືອສ່ຳນີ້ໃຫ້. ຖ້ວມສອງລອບ ຄິດວ່າແມ່ນຊິບໍ່ເຫຼືອພຸ້ນເດ້ ຍັງດີເພິ່ນຍັງເຫຼືອໃຫ້. ມາຊົມທົ່ງນາ ຫຍ້າກໍຫຼາຍຫຼາຍ <laughs> ຫຍ້າກໍຂຶ້ນຫຼາຍຫຼາຍ ນ້ຳຖ້ວມກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເດ້ຫຍ້ານະ. ໂອ້ໂຫ ເຫັນບໍ່ນີ້ຫຍ້ານະ ເຂົ້າເກືອບບໍ່ລອດ ແຕ່ວ່າຫຍ້ານີ້ໄມ່ເປັນໄລເລີຍ ຫຍ້າຍັງຂຶ້ນດີຢູ່. ອັນບ່ອນເພິ່ນເປັນເວິ້ງ ເພິ່ນເປັນອັນບໍ່ມີເຂົ້ານີ້ ຄືບ່ອນທີ່ເພິ່ນງາມແຮງ ແລ້ວເພິ່ນບໍ່ແຕກຄືນເລີຍ ເພິ່ນເນົ່າໄປເບິດເຫງົ້າເລີຍ ອັນນີ້ ກໍເລີຍບໍ່ເຫຼືອບໍ່ໄດ້ເລີຍ ກໍເລີຍເປັນເວິ້ງ ເປັນອັນເວິ້ງເປັນວ່າງໄປຈັ່ງຊີ້ເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ມີເຂົ້າ. ນີ້ ແຖວນີ້ຈະເຫຼືອງເລີຍເດ້ ນີ້.
แถวลุ่มนี่เหลืองละข้าวนะ น่าจะใกล้จะเป็นเกี้ยวแล้วเนาะ เหลืองจั่งซี้เลย ว่าบ่พี่น้อง นี่ <laughs> เหลือแต่ห่วงลูก <laughs> ก็จะ เข้าอันเหลือจากน้ำท่วมก็เลยเหลือแต่ห่วงลูกเนาะ ห่วงแม่น้ำท่วมไปเบิดแล้ว ก็ <laughs> ห่วงน้อยๆ ก็จี๊ดเดียว <laughs> ข้าวเหลือน้ำท่วมก็จะได้ประมาณนี้แหละ อันนี้มันข้าวปนเด้นี่นะ นี่นะ ข้าวหยังหึ ข้าวหยังมาปนเนาะ อันนี้พี่น้องไผฮู้แน่ <laughs> เพราะว่าเป็นพันธุ์ข้าวปลูกที่บ่ได้เลือกหั้นนะ ซื้ออันนำไทบ้านธรรมดาที่เพิ่นอัน ข้าวนาของเพิ่นเองหั้นนะ มันก็เลยมีข้าวปนเนาะ จะข้าวหยังมาปนแน่ ข้าวปนหลาย บ่มีสาระหยังเด้อ <laughs> พามาชมบรรยากาศ บรรยากาศทุ่งนา ในวันฝนรินปรอยๆ ห่วงเนียนอ้าวใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวเบิ่งไกลๆ คือว่างามอยู่เด้แหละเนาะ <laughs> แต่บัดพอมาเบิ่งไกลๆ แบบบ่เป็นจั่งที่คิดซะ พอมาเบิ่งไกลๆ แล้วห่วงนิดเดียว แถมเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งอยู่ <laughs> น่าจะใกล้จะเป็นเกี้ยวแล้วแหละ อีกจักมื้อเนาะนี่ มื้อนี้วันที่เท่าใดฮะ มื้อนี้วันที่ 8 นี่วันที่ 8 น่าจะอีก 8 มื้อบ่ บ่ฮอดบ่ อีก 5 มื้อก็เป็นเกี้ยวเนาะ อีก 5 มื้อก็น่าจะเป็นเกี้ยวแหละ ข้าวแถวนี้ 5 มื้อ มื้อนี้วันเสาร์ วันศุกร์หน้าบ่มาเกี่ยวเนาะ วันศุกร์หน้า ถ้าฮอดมื้อวันเสาร์นี่สิบ่งอบก่อนบ่ ต้องมาเกี่ยวมื้อวันศุกร์ ตามที่เบิ่ง <laughs> กะว่า โอ้ย น้องหมาข้อย ย่างไปดีๆ แล้วนอนเกือกลงอันต้นข้าวหักเบิด โอ้ย จะแม่นดื้อ นอนเกือกลงเฮ็ดหยังตามว่าหั่น แถวนั้น <laughs> แถวนั้นข้าวบ่มีเลยแถวนั้น <laughs> เป็นเวิ้งเป็นว่างอยู่เลย แถวนั้นบ่มีข้าวเลย ข้าวเพิ่นเน่าเบิด แถวอันบ่อนที่น้องหมาอยู่หั่น อยู่ทางเบื้องนี้อ้าวไข่ดิ ฮวงอ้าวใหญ่อยู่ คุ้มนี้มันอ้าวงามเนาะ พี่น้องเห็นบ่ แถวนี้ข้าวอ้าวงาม ฮวงอ้าวใหญ่อยู่ เหลืองหางหน่อยนึงแล้วเนาะ ถ้าเป็นจั่งซี้เบิดก็สิอ้าวไข่แด่อยู่เนาะ อันนี้ก็อันน้ำท่วมแล้วเพิ่นเปื่อยเบิดเลยได้นี่ อันนี้ก็ได้แตกคืนใหม่ แต่ว่าเพิ่นหักงามหม่องนี้ อันที่เป็น <laughs> เหลือแต่หญ้านี่แหละแม่นเพิ่นบ่แตกคืนเนาะ อันเหลือแต่หญ้านี่แหละแม่นเพิ่นบ่แตกคืนแถวนี้ เพิ่นบ่แตกคืน ก็เลยเหลือแต่หญ้า <laughs> อันนี้แม่นต้นหว้า <laughs> ต้นหว้าอยู่แคมอันคันนาเนาะ พอได้ยืนเซาฮ่ม พอได้มีหม่องเซาฮ่ม ต้นหว้าต้นนี้ เวลามาเกี่ยวข้าวแดดฮ้อนก็พอได้นั่งเซาฮ่มอยู่ต้นหว้าต้นนี้แหละ แต่ว่าให้เห็นต้นเลยเนาะ <laughs> บ่ได้เห็นถึงอันง่าถึงใบเพิ่น <laughs> เบิ่งเอาต้นนี้เอา <laughs> จะประมาณนี้เลยเนาะ โอ้ย ลงไฮ่นาก่อน <laughs> อันนี้คือว่าเป็นเม็ดลายเนาะ เป็นหยังคือเป็นเม็ดลายแบบนี้เนาะ อยากเป็นเม็ดลาย ฮวงก็อ้าวใหญ่อยู่เด้ล่ะ แถวนี้ แต่ว่าสิให้งามคือจั่งอัน <laughs> นาอัน ตอนน้ำบ่ท่วมมันก็บ่งามแล้วเนาะ โอ้ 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 ตกขุมตกอัน <laughs> หลุบไปละ ตกขนาดตาปิ้นตาไปซะเนาะ แถวนี้อัน <laughs> ฮวงลูกมาล่องต้องแต่ง <laughs> ฮวงน้อยๆ มาล่องต้องแต่งซะ เกือบว่าแม่นบ่เหลือ ข้าวหยังปนอันนี้ ข้าว กข ว่าข้าวหยัง สีแดงๆ นี่ ตัวข้าวเจ้าแล้วแม่นอัน เพิ่นจะเม็ดขาวเนาะ อันข้าวปนนี้เป็นสีแดงๆ แถวนี้มีแต่หญ้า หญ้าหลายแท้หลายว่า หญ้าบัว เหยียบหญ้าอย่างดังคอบๆ <laughs> อันบริเวณนี้ละแม่น บ่อนเพิ่นงามละแม่น น้ำท่วมเปื่อยเบิดก็เลยเป็นจั่งซี้ หญ้าก็บ่มี ข้าวก็บ่มี เป็นเดิ่นเลย แถวนี้เป็นเดิ่นเลย บ่มีข้าวเลย เห็นแล้วเห็นแต่อันเฟืองเน่า ข้าวเน่า เปื่อยอยู่นำอันนี้ โอ้ย ขึ้นคันนาก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ <laughs> ขึ้นคันนาแล้วก็เลาะไปทางเบื้องนี้บ่ เบื้องนี้ก็มีแต่หญ้า เบื้องนี้ก็หญ้าหลายหลาย โอ้ย โอ้ย เบิ่งหญ้าอยู่คันนาเด้อพี่น้องเอ๋ย <laughs> เบิ่งความฮกของหญ้า บ่ได้มาตัดจักเทื่อเลยเด้ซั้น แต่ตัดหญ้าอยู่สวนยางก็ยังตัดบ่รอดแล้วเนาะ <laughs> ก็เลยอันหญ้าอยู่คันนาก็เลยบ่ได้มาตัด ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ข้าวกับหญ้าหั้นท่อกัน เผลอๆ หญ้างามก่อนข้าว เพราะว่าน้ำท่วมบ่เป็นหยังเด้หญ้านะ ข้าวสะพัดเปื่อยเน่าไปกับน้ำ โอ้ ตกคันนาตาปิ้นไป <laughs> ฟางตั้งแต่อัน เบิ่งทุ่งนาบ่เบิ่งอันทางย่างนะ ตกคันนาซะเนาะ อันนั้นแหละแม่นต้นอันป่ากะสะเนาะ ไม้กะสะ บ่แม่นไม้มันหมูที่มนเอาไปจักตอกนั่นเด้ ไม้คนละแบบอีก อันนี้เป็นไม้กะสะ ลำเพิ่นก็บ่ใหญ่ หน่อก็บ่ใหญ่ ก็บ่สามารถเอาไปเฮ็ดไม้ตอกได้อันนี้ อยู่ฟากทางเบื้องป่ากะสะออกไปก็จะเป็นหนอง หนองผือ หรือว่าหนอง ทางพี่น้องทางบางท้องถิ่นเพิ่นก็จะเอิ้นว่ากกเนาะ กกที่เอาไปอันตำสาด เอาไปเฮ็ดเสื่อเฮ็ดสาดหั้นนะ แต่ว่าทางบ้านมนสิเอิ้นว่าผือ ปีนี้บ่ได้มาเอา ว่าน่าสิเป็นแล้งพู้นเบาะ จั่งค่อยสิมาเอา ไปตำสาดตำเสื่อ บ้านมนว่าผือ เอาไปตำสาด แถวนี้มีแต่หญ้า ข้าวเอิ้นหากันกุ๊กพู้นแหล้ว <laughs> เจ้าอยู่ไส ข้อยอยู่พี้พู้นแหล้วนี่ แต่ละห่วง <laughs> เอิ้นหากันแทบสิบ่เห็นกัน แต่ละไฮ่ก็จะประมาณนี้แหละเนาะ เหลือได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว ดีกว่าบ่เหลือ กินหยัง ย่ำหยัง กินหญ้า <laughs> เบิ่งน้องหมาค่อยกินหญ้า <laughs> เอา ไปใส่กับไปนำ ดมหาหยัง ดมหาหนูบ่ มีหูหนูบ่อยู่นี่ ตกคันนาซะเนาะ เจ้าของก็ได้ <laughs> ย่างไปเรื่อยๆ ไปยาวๆ เด้อพี่น้อง จะบ่ตัดต่อได้คลิปนี้ไปยาวๆ เลย <laughs> พามาชมบรรยากาศทุ่งนา เบิ่งข้าว ไปยาวๆ เลย ฟ้าก็มืด ลมมา มาฮอดตอนแรกฝนตก <laughs> ตอนนี้เซาแล้ว <laughs> แต่ว่ามืดซื่อๆ ตอนนี้ฟ้ามืดซื่อๆ บ่มีฝน ดีนะที่เซาไว แต่ว่าก็เอาฮ่มมาอยู่ดอก เอาฮ่มมากางอยู่ เบิ่งทางเบื้องนี้ ทางเบื้องหนองผือ หนองกก อันเบิ่งบริเวณนี้ <laughs> ข้าวเพิ่นงามแล้วเพิ่นเปื่อยเบิด บ่เหลือฮอดข้าวพู้น บริเวณนี้เวิ้งจนว่าเบิดพู้น ไฮ่นี้เวิ้งหลายกว่าหมู่เลย บ่เหลือข้าว เพราะว่าข้าวเพิ่นเน่าเปื่อยเบิด เหลือแต่อยู่แคมๆ นี่ เพราะว่าเพิ่นเป็นโนน บ่อนใดอันเป็นโนนแล้วเหลือ บ่อนใดที่หลุบบ่อนข้าวงามๆ หั้นแหละ บ่เหลือเลย ก็จะเป็นเหลือแต่ดินกับหญ้า <laughs> หญ้าบ่เป็นหยังหญ้านะ โอ้ย ลมแฮงแท้บัดนี้ ได้ยินเสียงมนต์อยู่ว่า หรือว่าสิได้ยินแต่เสียงลมเนาะนี่เนาะ อันนี้ละแม่นมูลจกสระน้อย จกเพื่อ แต่ก่อนละน้ำมันบ่อยู่ นาไฮ่นี้น้ำมันจะไหลลงอันหนองนี่เบิด น้ำมันมีเท่าใดมันจะไหลลงหนองนี่ อุ้ย ปลา มันก็เลยเอาอันแมคโครมาจกขึ้นแบบนี้เพื่อให้น้ำอยู่ แล้วบัดนี้น้ำอยู่แล้วข้าวก็งาม ปลาก็พอมีอยู่เด้ แต่ว่าบ่ได้ดูดกินจักเทื่อดอก เพราะว่าเพิ่นมาลักซอดกินเบิด หนองนี่ก็ปลาหลายๆ เด้ มันยังเหน่งแวบๆ แวบๆ บัวบ่ น่าสิเป็นบัว ว่าแม่นบัวนี่เบิดแล้ว บัวยังมีอยู่บ่ แต่ก่อนบัวเต็มหนองนี่แหละ แต่ 2 ปีที่แล้วนะ บัวสีหยังหึ อันบ่ฮู้ว่าสิเอิ้นสีหยัง อันที่เพิ่นเอาไปไหว้พระอะนะ บ่แม่นบัวขาวเด้ บัวสีชมพูแม่นบ่ งามๆ หั้นนะ เต็มหนองนี่แหละแต่ก่อนนะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าหายไปไสเบิด แต่ว่าเบิ่งแวบๆ หั้นน่าสิแม่นเนาะ น่าสิแม่นกำลังขึ้นใหม่ บัวกำลังขึ้นใหม่ โอ้ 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 ฮ่มข้อยสิไปป่าข้อย <laughs> ลมแฮงหลาย ฮ่มสิไปป่าแล้วพี่น้องเอ๋ย คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ยาวแหละ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่มาคอยสนับสนุน คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเอามาเบิ่งหน้าเจ้าของก่อน เห็นหน้าเจ้าของอยู่ <laughs> ฟ้ากะลมแฮงๆ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย ลมแฮงๆ เย็นดี